สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณ Kru noi ค่ะ วันนี้คุณ Kru noi จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับภาษาไทยกันนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆจะได้เล่นเกมกับพี่วีนะคะ จะเป็นอะไรบ้างนั้น พี่วีจะพาเด็กๆไปทายคำจากภาพกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วพบกับพี่วีเลยค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทายคำจากภาพตอนที่สามแล้วนะครับ น้องๆพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งจับเวลาครับ หมดเวลานะครับ เฉลยคือคำว่ามาวันนี้ ข้อที่สองหมดเวลานะครับ เฉลยคือคำว่าสบายดีไหม ข้อที่สามหมดเวลานะครับ เฉลยคือคำว่าเปิดเทอมแล้ว ข้อที่สี่เฉลยนะครับ ตั้งใจเรียน ข้อที่ห้าเพียรขยัน ข้อที่หกหมดเวลานะครับ เฉลยคือคำว่าหมั่นศึกษา ข้อที่เจ็ด หมดเวลานะครับ เฉลยคือคำว่า หาความรู้ ข้อที่แปด เป็นเด็กดี ข้อที่เก้า ทุกเวลา ข้อที่สิบ หมดเวลานะครับ เฉลยคือคำว่า พาสุขใจ จบไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมทายคำจากภาพที่กำหนดให้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ พี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเป็นคนเก่งได้คะแนนเต็มอย่างแน่นอน ขอให้น้องๆทุกคนมีความสุขนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกับการเล่นเกมกับพี่วีไหมคะ เด็กๆทายถูกหมดหรือเปล่าเอ่ย ถ้าเด็กๆทายถูกต้องหมดทุกข้อเลย นั่นหมายความว่าเด็กๆเป็นเด็กที่เก่งฉลาด แล้วก็เป็นซุปเปอร์ฮีโร่เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราไปเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆในหน้าที่ ยี่สิบเก้า กันนะคะ ให้เด็กๆหยิบสมุดเล่มสีเขียวค่ะ เปิดสมุดไปจะได้พบกับหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เกี่ยวกับการเขียนคำจากภาพเติมในประโยคค่ะ เมื่อเด็กๆเปิดสมุดหน้าที่ ยี่สิบเก้า แล้วนะคะ เรามาเริ่มเขียนวันที่กันเลยค่ะ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสนะคะ ตรงกับวันที่ สิบเอ็ด เราก็เริ่มเขียนเลยค่ะ วอะนอวัน พฤหัสบดี ที่ สิบเอ็ด มีหนึ่งกับหนึ่งนะคะ เขียนเป็นเลขไทยนะลูก เดือนอะไรคะ พฤศจิกายน พศ สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เมื่อเด็กๆเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ เรามาอ่านคำสั่งงานกันค่ะ คำสั่งงานบอกว่า เขียนคำจากภาพ เติมในประโยค ดังนั้นเด็กๆจะต้องไปเรียนรู้และทำความรู้จักกับภาพต่างๆก่อนนะคะ ภาพแรกเลยค่ะ ภาพอะไรคะลูก แหวน คำว่าแหวนสะกดอย่างไรคะ หอวอแอนอ แหวน ถัดลงมาค่ะ ภาพอะไรคะ ภาพปลา สะกดว่า ปลออาปลา ต่อไปค่ะ ภาพไก่ กอไอไก่ไม้เอกไก่ และภาพสุดท้ายนะคะ ภาพหนูค่ะ หอนออูหนู เอ๊ะ ทำไมคุณ Kru noi จะต้องให้เด็กๆสะกดคำด้วย เพราะว่าเราจะต้องใช้คำนะคะ ไปใส่ในประโยค เราไม่สามารถนำภาพไปใส่ในประโยคได้นะคะ เมื่อเด็กๆอ่านคำทั้งหมด สี่คำแล้วนะคะ เรามาเริ่มนำคำจากภาพไปเติมในประโยคกันดีกว่านะคะ ประโยคแรกค่ะ อ่านตามคุณครูนะลูก คุณแม่ซื้อ แหวน เด็กๆก็นำคำว่าแหวนที่เมื่อสักครู่เราสะกดไว้นะคะ มาเติมลงในช่องว่างค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อสอง ฉันชอบเลี้ยงปลา ต่อไปข้อสามนะคะ คุณพ่อทานไก่ และข้อที่สี่ค่ะ แมวไล่จับหนู และเมื่อเด็กๆเขียนคำเติมในประโยคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เด็กๆตกแต่งภาพระบายสีให้สวยงามนะคะ แล้วเด็กๆก็ถ่ายภาพผลงานของตนเอง ลงในไลน์กลุ่ม มาฝากคุณครูและเพื่อนๆได้ชื่นชมผลงานกันนะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะ คุณ Kru noi ต้องจากเด็กๆไปแล้วแหละ แต่คุณครูสัญญาว่าจะมาพบกับเด็กๆอีกครั้งหนึ่ง แต่จะมาพบกับเด็กๆในวิชาอะไรนั้น ต้องติดตามชมตอนต่อไปนะคะ วันนี้คุณ Kru noi ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย